ครับ สวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนมวย FC ไก่ชน FC เกษตรกรทุกท่านนะครับ เนาะ เจอกับบ่าวกัญ วชิรวิทย์ เทรนเนอร์บ้านนอกครับ อยู่กับเสียงนกเสียงกา อยู่กับไอ้ทุ่งไร่ทุ่งนาเหมือนเดิมนะครับ เทรนเนอร์บ้านนอกเนาะ ประกอบอาชีพเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็หลังจบเกม ONE 172 ก็ยังไม่ได้คุยถึงคู่เอกเลยเนาะ ระหว่างทาเครุกับรถถังนะครับ โอ้ คู่นี้ผมตั้งความหวังว่าต้องมันดุเดือดแน่นอนนะครับ แต่จบเร็วเกินไป <laughs> เกมจบเร็วเกินไปนะครับ ถือว่ารถถังกู้ชาติก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าคนไทยแพ้มารวดเลยอย่างตะวันฉายนะครับ คือแพ้มวยรองเนาะ เขาบอกแพ้มวยรอง แต่มันเป็นรองกันถึง 10 ต่อ 1 เลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ หมัดมวยมวยมันเป็นเรื่องธรรมดา มันคือเกมกีฬาครับ จบแล้วก็คือจบนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ เนาะ ครั้งแรกคิกบ็อกซิ่งของตะวันฉายนะครับ ตะวันฉายไปเจอกันที่ญี่ปุ่น น่าจะจำได้ น่าจะแพ้น็อกสองครั้งเลยนะ ตะวันฉายที่ญี่ปุ่นนะครับ ไม่เป็นไรครับ ฝึกใหม่นะครับ ฝึกใหม่ คือมันพลาดกันได้ครับ มันพลาดกันได้ การแทงเข่าคิกบ็อกซิ่งกับการแทงเข่าไอ้มวยไทยมันต่างกันนะครับ เนาะ ค้ำแทงปั๊บ โดนเดินเข้ามาบีบเข้ามาบวกปั๊บนะครับ ถ้าต่อยคิกบ็อกซิ่งนะ สเต็ปขาต้องเร็วนะครับ สเต็ปขาต้องเร็ว ต้องเคลื่อนย้ายอยู่ตลอด อาวุธอาจจะไม่หนักนะครับ มีหนักมีเบานะ คิกบ็อกซิ่งมันจะเป็นอาวุธจะเป็นผ่อนหนักผ่อนเบานะครับ เนาะ ส่วนสเต็ปมวยไทยคือหนักอย่างเดียวนะครับ ช้าแต่หนัก ช้าแต่ชัวร์นะครับ มันจะต่างกันเนาะ ช้าแต่ชัวร์ ช้าแต่หนักก็คืออาวุธมวยไทย แต่คิกบ็อกซิ่งเขาจะมีหนักมีเบานะครับ สเต็ปขาเร็วนะครับ เข้าออกไวนะครับ เน้นทำเกม เน้นชกบ่อยอะนะครับ ชกบ่อย ต่อยบ่อย เตะบ่อยนะครับ เนาะ เตะมีทุกอย่าง เตะหมุน เตะกลับ ถีบหมุน ถีบกลับ ถีบจิก มีหมดนะครับ นั่นคือคิกบ็อกซิ่งนะครับ เนาะ มันก็จะต่างกันนิดนึงนะ เทรนเนอร์ต้องปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับเปลี่ยนสไตล์นะครับ ปรับเปลี่ยนสไตล์นิดนึงนะครับ ประมาณนี้ครับ เทรนเนอร์บ้านนอกก็มีข้อแนะนำ มีคำพูดคุยนะครับ มีคอมเมนต์อะไรพูดคุยกันได้นะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ อ่านทุกคอมเมนต์ครับ เทรนเนอร์บ้านนอก สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณทุกท่านที่กดซับสไครบ์ ขอบคุณทุกท่านที่กดหัวใจนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ สวัสดีครับ